สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ ช่างหนึ่งเป็นช่างแก้ทรงกางเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ปัญหากางเกงยีนแม็กนะครับลูกค้าบอกว่ามันคับไปนี้ต้องการขยายออกประมาณ หนึ่ง นิ้วครับขยายเอวนะครับออก หนึ่ง นิ้วนะครับช่างหนึ่งก็ทำการคุยงานกับลูกค้าว่าลูกค้าต้องการโจทย์แบบไหนลูกค้าส่งรูปมาให้ช่างดูหน่อยว่ากางเกงนี้มีปัญหาโดยตรงไหน ลูกค้าบอกว่าเป้ามันพองๆยานๆนะครับพอช่างหนึ่งเห็นเป้าแล้วช่างหนึ่งบอกว่ามันไม่มีไม่ไม่ใช่ปัญหาที่เป้าครับมันเป็นปัญหาที่ต้นขามันใหญ่แล้วก็หลวมครับช่างหนึ่งก็เลยคุยกับลูกค้าบอกช่างหนึ่งจะทำแบบนี้ให้นะก็คือไล่สะโพกให้ใหม่แล้วก็ขยายเอวออกให้ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับก็ได้โจทย์การทำงานเนาะเสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็ลงมือทำครับในระหว่างที่ช่างหนึ่งทำอยู่นี้ช่างหนึ่งก็ทำการรื้อนะแล้วก็ล้มตะเข็บนะครับแล้วก็ให้คมๆแจ่มๆแล้วก็ประกอบเข้านะครับด้วยการขยายออกได้ประมาณหนึ่งนิ้วนั่นเองนะครับโดยที่ไม่ได้ทำ ตัดส่วนไหนออกเลยนะขยายออกนะมีแต่เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะครับมีดามตรงขอบเอวนิดหน่อยนะครับแล้วก็ประกอบตรงป้ายเข้าไปให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับนะครับลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้าเบอร์ช่างหนึ่งแอดไลน์ได้เลยครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีให้บริการทั่วไทยเนี่ยประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงคือพอไล่สะโพกเข้าไปปุ๊บช่วงขามันพองๆด้านในมันก็จะหายไปครับเพราะเอวตัวนี้มันไม่ได้ต่ำและไม่ได้สูงนะครับก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานขอบคุณมากที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับลูกค้ารับของแล้วใส่แล้วหล่อมากลูกค้าพึงพอใจมากขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ที่ตายแล้ว